อ่าเห็นไหมฮะ มันมีความต่างกันจริงๆนะ โลโก้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ โลโก้ก็อืมรู้เรื่องเลยนะอ่าโอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN เนาะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเซฟรูปภาพยังไงไม่ให้แตกนะผมไม่ให้แตกนี่คือสำหรับสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อดิจิตอลนะครับผมหรือว่าเอาไปใช้เปิดดูในมือถือแบบดูงานดูรูปอะไรต่างๆเนาะคือขยายไม่ให้มันแตกนะฮะโดยที่ไม่ต้องขยายความละเอียดภาพหรือว่าขยายสเกลความใหญ่ของภาพนะผมเนาะอาจจะงงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคอมดีกว่าเนาะอ่าก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคทีนี้มาอยู่กันที่หน้าจอคอมเรียบร้อยนะอยู่กันในโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปโบชัวที่ผมทำไว้เอาไว้ให้ลูกค้าดูว่ามีไส้ขนมปังอะไรบ้างเนาะซึ่งผมก็เอาไว้ส่งให้ลูกค้าดูใน ไลน์ ในเฟซหรือว่าเปิดใน iPad ให้ลูกค้าดูเนาะทีนี้เนี่ยผมบังเอิญไปมือไปซูมนะมันก็เลยเห็นภาพเอ้าทำไมภาพมันซีดหรือมันแตกจังเลยเนี่ยเวลาซูมไปเนาะแล้วดูในคอมเนี่ยมันก็ภาพก็คมสีสดใสปกตินะฮะแต่พอ ฝากไฟล์ไว้ใน Google Drive หรือว่าอะไรก็ตามแล้วก็มาเปิดดูเนี่ยสีมันซีดนะสิ่งที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยคือโหมดของสีนะครับผมจาก ซี เอ็ม วาย เค เป็น RGB นะครับผม RGB เนี่ยจะเหมาะกับการใช้ในสื่อออนไลน์หรือว่าในจอมอนิเตอร์นะฮะที่เราเปิดดูมือถือกันนะนั่นแหละมือถือไอ้ ซี เอ็ม วาย เค เนี่ยมันเหมาะสำหรับสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่เราสามารถจับได้เนาะแตะต้องได้หรือว่าจะเป็นอ่าไวนิลหรือป้ายโฆษณาก็จะใช้ตัวนี้นะ ซี เอ็ม วาย เค เนาะโอเคเรามาดูวิธีการเปลี่ยนโหมดสีกันนะครับผมอ๋ออันดับแรกแล้วผมขออนุญาตเซฟรูปภาพโหมดอ่า ซี เอ็ม วาย เค ก่อนเนาะก็กดเซฟปกตินะฮะ เป็นไฟล์ JPEG เนาะอ่าทีนี้เนี่ยวิธีการเปลี่ยนเนาะสังเกตไหมฮะตรงนี้จะเป็นโหมด ซี เอ็ม วาย เค เนาะแปดบิตนะครับผมการเปลี่ยนเนี่ยก็ไปที่ Image ตรงนี้โหมดนะฮะแล้วก็มาที่ RGB Color นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บ อ่า จะสังเกตเห็นตรงนี้นะฮะแถบตรงนี้เนาะ มันจะเปลี่ยนเป็น RGB ทับแปดบิตเรียบร้อยนะครับผม ก็เซฟแบบเมื่อกี้เลย นะปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่ะไหนล่ะ JPEG นะฮะ เซฟเลยเป็น RGB ปึ๊บปรับให้สุดนะฮะความขนาดของของรูปก็จะอยู่ที่ สาม จุดแปด เมกะไบต์นะครับผม เซฟไปเลยปั๊บอ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่ามันมีความต่างอะไรหรือเปล่านะฮะอ่าโอเคตัวนี้เนี่ยผมก็ยกตัวอย่างสองรูปมารูปเดียวกันเนาะทีนี้เนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็น ซี เอ็ม วาย เค ฝั่งขวาจะเป็น RGB นะฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเรื่องของสีมันจะต่างกันนิดนึงแทบจะมองไม่เห็นแต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะฮะโลโก้เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูเนาะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ้าวตะเลิดตะเลิด โอเค ขออนุญาตถอยมาสักนิดนึงนะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าโอเค ความชัดเนี่ย ก็แทบจะไม่ต่างกันนะแต่เรื่องสีความเข้มของสีเนี่ยฝั่งซ้ายจะเข้มกว่านะฝั่งขวาจะอ่อนกว่าเนาะถ้าเราเอาไปดูในมือถือ มาดูตัวอย่างภาพกันนะอ่ามาดูใน iPad เนาะอันนี้จะเป็นใน iPad นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปใหม่อีกทีนึงนะฮะ อ่าทีนี้เนี่ยพอมาดูใน iPad เนาะอันนี้เป็นโหมดสี ซี เอ็ม วาย เค นะฮะ อันนี้จะเป็น RGB เนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะดูออกแล้วว่าอืม สีมันต่างกันพอสมควรนะ โอเคเดี๋ยวผมจะซูมในโหมดของ ซี เอ็ม วาย เค ก่อนนะฮะปรึ๊บอ่า เขียนรูปภาพฝอยทองนะ คือสีมันจะออกซีดๆเบลอๆหน่อย ภาพก็เบลอๆหน่อยนะฮะแล้วก็ คำว่าฝอยทองเนี่ย ภาพมันแตกนะฮะ ภาพมันแตกเยอะมาก โอเคทีนี้เดี๋ยวไปดูในโหมด RGB กันก่อนนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ความคมของภาพมันจะคมกว่าเยอะมากๆเมื่อเรามาดูในจอมือถือหรือแท็บเล็ตแล้วเนี่ย คำว่าฝอยทองมันก็จะ อ่าคมขึ้นเนาะคมขึ้นโอเคเดี๋ยวเทียบสองภาพซ้ายขวากันนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ มันมีความต่างกันจริงๆนะ โลโก้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ โลโก้ก็อืมรู้เรื่องเลยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการเซฟโหมดสี RGB และ ซี เอ็ม วาย เค นะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนจะเลือกใช้งานในสื่อออนไลน์หรือว่าจะสื่ออนาล็อกก็เลือกใช้ให้ถูกถ้าเลือกผิดเนี่ย สีมันก็จะแปลกๆแล้วก็เราต้องมานั่งขยายความละเอียดของภาพให้มันสูงขึ้นและสุดท้ายมันก็ไม่ชัดนะแล้วก็เปลืองพื้นที่การใช้งานของเราด้วยแล้วก็ทำให้งานของเราเนี่ยมันน่าจะช้าลงเพราะว่าไฟล์มันใหญ่ขึ้นเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือติดขัดอะไรแล้วก็อยากให้ผมปรับปรุงการนำเสนอคลิปการสอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะซึ่งจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ